สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ สวัสดีคุณตาคุณยาย พี่ๆน้องๆหนูๆวัยรุ่นอ้อๆครับผม <laughs> มื้อนี้ก็พบพ้อกันกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม ก็คือพาพี่น้องมาหาเห็ดอีกคือเก่าล่ะครับ ถึงแม้ฝนที่ตกลงมาจะเป็นเพียงฝนอันน้อยนิด แต่ว่ามื้อนี้ลูกจ้างอิสระก็สิลองมาหาเห็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งล่ะครับ ขึ้นมาเลาะโคกเบิ่งว่าสิมีเห็ดออกบ่จักสิมีบ่มีดอกครับมื้อนี้ก็ได้แต่จังมาลุ้นนำกันครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมานจังใดก็ติดตามนำกันไปยาวๆเนาะครับเนาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบและรักในการเก็บเห็ดและเบิ่งคลิปเก็บเห็ดก็ลุ้นนำกันไปยาวๆเลยครับไปครับลุ้นนำกันทางในคือเก่าทางนอกนี่บ่มั่นใจว่าสิมีหรือบ่มีก็ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอืมมันเห็ดอีหยังเห็นแต่ขาวๆมาลุ้นกันครับว่าเป็นเห็ดอีหยังเอ้าเห็ดละโงกตัวเนี่ยครับเห็ดละโงกจังไดจังมาออกจังสิเบิ่งโอ้จุดว่าเฒ่าแล้วแต่ว่ายังเอาได้อยู่เด้อครับส่ำเนี่ยเนาะเอาไปโลดเนาะครับเนาะนี่ละเอาคานพ่อหมูมันครับมันๆเห็ดหน้าขาวครับเท่าละดอกสองดอกโอ้ยมีอยู่ตัวละสองดอกครับหน้าขาวงามๆอยู่ครับอืมเห็ดนาแหล่ใหญ่ตัวครับเนี่ยเห็ดนาแหล่ใหญ่ครับเห็ดนาขาวอีกคือเก่าแล้วครับเห็ดนาขาวดอกงามๆอยู่ครับ เห็ดหน้าขาวอีกครับ ออกห้างครับเห็ดหน้าขาวนี่แหละตอนนั้นออกห้างกำลังเริ่มออกครับ เห็ดหน้าขาวคือเก่าครับ กำลังสิออกครับ ฝนตกบ่แห้ง ถ้าฝนตกแห้งก็หนีจักหน่อยนี่ไข่เลยครับเนี่ย นี่ครับ อืมเห็ดกอครับเอาได้บ่ล่ะเนี่ยดูก่อน อืม เอาไปก่อนละครับ ก็เอาได้อยู่ครับเอาไปปิ้ง อืมอีกดอกนึง อืม เท่าหรอครับเอาบ่ได้ เอาเบิ่งหาเอาไว้เป็นเชือกเบิ่งหา หาอีกหาอีก นี่ครับ ดอกนึง อืม อืม ดอกงามอยู่ครับ นี่เห็ดก่อแดงใหญ่เด้อครับเนี่ย อืม นี่ครับอีกดอกหนึ่งโอ้งามๆอยู่ครับดอกนี้นะ อืมเห็ดก่อขาวครับ เห็ดก่อขาวนี่ก็คือเห็ดก่อแดงแหละครับรสชาติคล้ายๆกันนะครับกินแซ่บคือกันครับ ออกเป็นหมู่คือกันล่ะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ก็คือเห็ดก่อแดงแหละครับแต่ว่ามันหังเป็นสีขาวซื่อๆนะครับ มา เน่า จุ่ม ดอกงามครับ นี่ครับอีกดอกนึงบางดอกก็ที่มีออกสีแดงน้อยๆที่แหละครับเนี่ย กระตุกกุลเดียวกันละครับกับเห็ดก่อแดงไงครับ อีกดอกนึงครับ งามๆอยู่ เห็ดหน้าขาวครับเห็ดหน้าขาวกำลังสิออกตัวน่ะ ดอกงามๆอยู่ครับ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับงามๆเลย เกือบมันเหลียวบ่เห็นอยู่ใต้ไม้อยู่ครับบ่ อยู่ใต้ขอนไม้ครับ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดกอดอกงามๆอีกครับดอกนึง โอ้ขาบักใหญ่เลยครับพ่อ ขาใหญ่ขนาด ครับสวยงามเลยครับ กอดอกนี้ขาบักใหญ่เลยครับขาวจั๊วะเลย เห็ดถ่านเลือดครับ เห็ดถ่านเลือด มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับนี่ มื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับส่วนมากก็เป็นเห็ดก่อแดงเด้อครับเห็ดก่อแดงใหญ่ครับก็ดอกงามๆอยู่ดอกครับเนี่ย ก็มีพี่น้องบางท่านล่ะครับสอบถามเข้ามาว่าฝนตกแล้วเห็ดบ่ออกติผมก็อยากบอกว่าอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิคือฝนตกบ่แฮงเด้อครับฝนตกอยู่แต่ว่าก็ตกบ่แฮงมืดมาดำปื๊ดล่ะครับว่ามันสิตกบอกฟ้าขาดพุ่นละ <laughs> แต่ก็ลมพัดหนีเปลี่ยนจางปังบ่ตกจักเม็ดครับก็ได้แต่รอมื้อใดก็ได้แต่รอรอรออยู่นี่แหละครับหวังว่าฝนสิตกมาแฮงๆสิได้เก็บเห็ดหลายๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้รับชมแต่ว่าก็ได้แต่หวังล่ะครับแต่ว่าคิดว่าสักมื้อนึงมันก็ต้องตกแล้วเนาะครับเนาะแต่ตอนนี้เห็ดก็ยังออกห่างๆอยู่เด้อครับก็ยังบ่มีดอกซัวสิได้ซ้ำนี้ผมก็ย่างพุ่นเด้นี่ก็จนเที่ยงกว่าแล้วครับเนี่ย ก็ได้ซ้ำที่เห็นนี่แหละครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกซับทุกเมนต์ทุกการรับชมครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ